สวัสดีครับ เพจสามหนึ่งหนึ่งเจ็ดครับ การบริหารงานก่อสร้างด้วย บิม นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเมื่อกี้เราใส่ตัวฐานรากไปแล้วนะครับ ก็นะครับ ทีนี้เมื่อกี้ฐานชุดนี้มันไม่เหมือนกับฐาน เอฟ หนึ่ง เพราะเดิมทีตั้งใจสร้างฐานเนี้ยให้เป็นฐาน เอฟ สอง นะครับทีนี้วิธีการสร้างในกรณีที่เรามีฐาน เอฟ หนึ่ง อยู่แล้วมันคล้ายๆกันเหล็กไซส์เดียวกันหรือ edit ตั้งใจทำฐานแรกให้แล้วเสร็จฐานที่เหลือมัน copy วางได้หมดนะครับ ก็ขอทำให้ดูแล้วกันวิธีการสร้างฐานนะครับ ผมก็ copy ไปเลย เพราะงั้นตัวลองดูนะครับ contain ก็คือกดออกเพราะว่ามันจะล็อกแกน x y ส่วน multiple เนี่ยถ้ามันในกรณีที่มากกว่าหนึ่งฐานก็กด multiple แต่ถ้าเป็นแค่ก๊อปมาฐานเดียวก็อาจจะไม่จำเป็นนะครับ ก็วางได้เลย ก็ escape ออกนะครับ โอเค เมื่อกี้เราก๊อปมามันเออมันติดเสามาด้วยนะครับ ลืม select ออก ก็ escape ออกไปนะครับ เลือกเสาตรงนี้ออก แล้วก็เลือกติดแกนสีเส้นนี้ทิ้งว่าเป็นเสา โอเคครับ ทีนี้วิธีการทำก็คือ เอ่อ เราเลือกนะครับ แล้วก็ลากไปให้จนถึงตัวระดับ covering เนี่ยจะชิดพอดี แล้วก็ส่วนอันนี้ก็เหมือนกัน ทีนี้ในในกรณีนี้ถ้าเรายืดไปเนี่ย เพราะว่ามันจะมีตัวระยะงอข้างบนด้วยนะครับ ดูในส่วนของ สาม ดี นะครับเสาต้นนี้เห็นไหมถ้าเรายืดไปมันจะมีงอบนด้วย เอ่อ ไปที่ในส่วนของแปลนนะครับ มันจะไม่เหมือน แคด ตรงที่มัน stack ได้ แต่นี้ stack ไม่ได้ เพราะงั้นเราก็ย้ายตัวล่างนี้ไปก่อน โอเคนะครับ ทีนี้ตัวนี้อาจจะต้องเข้ามาอีกนิดนึง ประมาณนี้นะครับฐานตัวนี้มันจะใหญ่กว่า ประมาณนี้นะครับ แก้เสร็จแล้ว ทีนี้ไอเราไปดูในส่วนของอันนี้นะครับ แล้วก็กดที่ สาม ดี นะแล้วก็กดตรงแว่นตาเนี่ยครับ โอเค มาแล้วนะครับ ทีนี้เราก็ลองคลิกดูนะครับ ระยะงอเนี่ย มันจะได้ไม่ต้องแก้เยอะ เราก็จิ้มได้เลย จิ้มลงไปนะครับ มันก็มีอยู่ประมาณสักต้องการสิบเซนนะครับ ส่วนฝั่งนี้ก็สิบเซนเหมือนกัน ก็ติ๊กถูกไปหนึ่งเส้นละ เดี๋ยวขอดูนะตรงไหนเอ อ๋อเส้นนี้ไม่ต่อ โอเค โอเคครับ แล้วก็ มาดูด้านนี้ก็ edit sketch โอเคครับ อ่ะเราก็ได้มาแล้วนะครับ เป็นเหล็ก ทั้งหมดก็ ปรับ view solid โอเค เราก็ได้ฐานมาแล้ว นะครับ ก็เป็น ฐาน เอฟ สอง นะครับ ไปที่แปลนฐานรากก็ กด Ctrl นะครับ แล้วก็ Copy ไปวางอีกฐานนึงฐานสุดท้าย โอเคครับ ก็ครบ ก็ส่วนนี้ น่าจะมองในส่วนของ สาม ดี ไม่เห็น โอเค ไปดู สาม ดี นะครับ เนี่ย ถูกมาแล้ว ก็ Reset Temporary กลับมานะครับ ก็จะเห็นตรงนี้ทั้งหมด